นี้พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกับ Virtual Reporter Power by AIS 5G กับคุณนิวณัชชาค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับวันนี้พาไปดูสถานการณ์การเมืองในต่างประเทศกันหน่อยนะครับหลังจากที่อิมรามข่านครับอดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถานเนี่ยเขาถูกตัดสินจำคุก3ปีครับข้อหารับสินบนล่าสุดเดี๋ยวกกต.ของปากีสถานเขาสั่งตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีครับทำให้หมดโอกาสที่จะเข้าร่วมในการเลือกตั้งทั่วไปที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้ครับโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับของปากีสถานประกาศว่าอิมรามข่านขาดคุณสมบัติในการรับตำแหน่งทางการเมืองนาน 5 ปีครับสืบเนื่องจากที่เขาเนี่ยถูกศาลตัดสินว่ากระทำความผิดจริงในคดีคอร์รัปชันเมื่อสุดสัปดาห์ทำให้เขาเนี่ยพ้นสภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและตำแหน่งของเขาก็ว่างลงทันทีครับการตัดสินใจดังกล่าวนั้นมีขึ้นหลังจากที่นายข่านเนี่ยถูกตัดสินลงโทษจำคุก 3 ปีครับในคดีคอร์รัปชันในวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้มีการแสดงบัญชีทรัพย์สินเกี่ยวกับของขวัญครับที่เขาได้รับจากแขกจากต่างประเทศและรายได้จากการจำหน่ายของขวัญเหล่านั้นข่าวระบุว่าของขวัญดังกล่าวเนี่ยมีมูลค่ารวมสูงกว่า140 ล้านรูปีครับซึ่งในจำนวนนี้มีนาฬิกาโรเล็กซ์แหวนและก็กระดุมปลายแขนเสื้อครับนายข่านปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันว่าเป็นการพิจารณาคดีที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองเพื่อหวังขัดขวางไม่ให้เขาเนี่ยเข้าร่วมทางการเมืองเลือกตั้งก็คือในช่วงปลายปีนี้แหละครับแต่รัฐบาลก็ปฏิเสธบอกว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแน่นอนทนายความของข่านก็ยื่นอุทธรณ์คดีนี้แหละครับแล้วก็มีการพิจารณาในศาลสูงของอิสลามบัดในวันนี้ขณะที่ข่านก็ถูกคุมขังในเรือนจำใกล้กับกรุงอิสลามบัดด้วยการจับกุมตัวของเขาที่บ้านพักในเมืองลาฮอร์เนี่ยเพื่อส่งตัวไปศาลในอิสลามบัดเมื่อวันเสาร์ไม่ได้เป็นการจุดกระแสประท้วงและเหตุรุนแรงลุกลามเหมือนกับการจับกุมตัวเขาในครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมครับ นักวิเคราะห์เขามองครับว่ามีปัจจัยจากการปราบปรามอย่างหนักของทางการต่อสมาชิกพรรค PTI ของนายข่านหลังจากมีการจับกุมข่านครั้งแรกด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับในต่างประเทศไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับมีสาวคนหนึ่งครับเป็นชาวอเมริกันวัย 33 ปีคนนี้ทำลายสถิติเรอดังที่สุดในโลกดังขนาดไหนไปดูคลิปครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับฟังแล้วจะรั่วเลยครับ เพราะว่าเธอคนนี้ก็ชื่อว่าคิมเบอร์รี่วินเทอร์หรือว่าคิมมี่โคล่านะครับวัย 33 ปี เป็นหญิงจากรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาทำลายสถิติโลกครับ โดยการเรอดังที่สุดด้วย 107.3 เดซิเบลครับ ชนะแชมป์เก่าอย่างเอลิซากันโยนิชาวอิตาลี ที่สถิติก่อนหน้านี้อยู่ที่ 107 เดซิเบล คือดังกว่าแค่จุด3เท่านั้น คือถ้าเทียบเสียงเรอของเธอเนี่ยมันดังเท่ากับความดังของมอเตอร์ไซค์ที่เร่งเครื่องอย่างเต็มที่ครับ Guinness World Record ได้มีการบันทึกสถิติโลกนี้ด้วยครับ โดยใช้ไมค์เนี่ยวางห่างจากตัวเธอประมาณ 2.5 เมตร และบันทึกเสียงในห้องเก็บเสียงครับ ก่อนจะมีการรับรองอย่างเป็นทางการว่าเธอทำลายสถิติโลกได้สำเร็จคิมเบอร์รี่เธอบอกว่าเธอค้นพบความสามารถนี้มาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็บอกว่ายิ่งโตเนี่ยเสียงเรอก็ยิ่งดังขึ้นด้วยครับ ส่วนอาหารที่ทำให้ไปกระตุ้นเสียงเรอของเธอให้ดังเนี่ย เธอบอกว่าเป็นอาหารเผ็ดโซดา แล้วก็แอลกอฮอล์ครับ โดยก่อนจะเรอทุกครั้งเนี่ย เธอบอกเธอจะหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็พยายามปล่อยเสียงออกมาให้ดังกังวานที่สุด ซึ่งเธอบอกว่าสิ่งที่เธอชอบทำมากที่สุด คือการเรอให้คนแปลกหน้าฟังครับ และคอยดูปฏิกิริยาของคนเหล่านั้นว่าจะรู้สึกอย่างไร โอ้ก็แปลกดีครับ ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านอยากจะฟังเสียงเรอของเธอแบบจริง ๆ หรือเปล่านะครับเพราะมันดังมากเลยทีเดียว นี่คือทั้งหมดของช่วง Virtual Reporter Powered by AIS 5G ที่นำมาฝากกันครับ
คุณผู้ชม